น้อมกราบบูชาพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธสิกขี องค์ปฐมเป็นประธาน พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปานเป็นที่สุด พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ท่านด็อกเตอร์โรจน์ ท่านแอดมิน พระอริยบุคคล พระอริยสงฆ์ทุกท่าน กัลยาณมิตรทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ ข้าพเจ้านางกมลเนตร วงศ์วาลี รหัสพระอริยะ หก แปด ขีดศูนย์ห้า ขีดห้าเก้า เข้ามาฝึกวันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด ห้องที่ฝึก หกหกศูนย์ ทับ หกหก ขีดหนึ่งหนึ่ง ขีดสามเก้า ทับ หกหก ขีดศูนย์สอง ขีดหนึ่งเก้าเก้า คุณครูสริญญาชูนุ่มเป็นคุณครูผู้ฝึก คุณครูสหัสยาศรีหลาเป็นคุณครูพี่เลี้ยง ครั้งแรกที่รู้จักกลุ่มนิพพานชาตินี้ เจอที่เฟซบุ๊ก วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ข้าพเจ้าได้มีโอกาสไปทำบุญและปฏิบัติธรรมที่วัดท่าซุง พอกลับมาถึงบ้าน ข้าพเจ้าได้ตัดสินใจสมัครเข้าเรียนกลุ่มนิพพานชาตินี้ ตอนแรกคุณครูท่านจะแนะนำบอกให้รู้ว่าเป็นวิธีรวดลัดตัดตอนจากองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ท่านเมตตาท่านด็อกเตอร์โรจน์ให้นำมาฝึกมนุษย์ เพื่อการเป็นพระอริยะ โดยการจับภาพพระอยู่กับคุณแห่งพระรัตนตรัย สุดจิตสุดใจ ทุกขณะจิตเพื่อเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน มีจิตมุ่งพระนิพพานเป็นที่ตั้ง จากนั้นข้าพเจ้าได้เลือกภาพพระและคำภาวนา การภาวนาให้สอดคล้องกับลมหายใจเข้าออก ทำจิตใจให้ผ่อนคลายสบาย การจับภาพพระของข้าพเจ้าครั้งแรกมีปัญหาอยู่บ้าง เพราะไม่สามารถมองเห็นภาพพระได้ ในเวลาจับภาพพระจะเผลอหลับตาทำสมาธิซึ่งเป็นการเคยชินกับการปฏิบัติแบบเดิม ข้าพเจ้าต้องใช้วิธีจับภาพพระ และใช้นิ้วมือนับลูกประคำไปด้วย ใช้ปากภาวภาวนา ไปพร้อมกัน บางครั้งถ้าเหนื่อยก็ลุกขึ้นเดิน ยืน นั่ง นอน เพื่อเอาชนะนิวรณ์ การดำเนินชีวิตประจำวันแต่ละวันในการปฏิบัติธรรมกลุ่มนิพพานชาตินี้ ไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรืออยู่กับผู้อื่น ข้าพเจ้าต้องระมัดระวังเรื่องศีลกรรมบถสิบมากขึ้นกว่าเดิม เพราะเหมือนถูกทดสอบทุกสภาวะเข้ามา ข้าพเจ้าฝึกฝนละสังโยชน์เบื้องต่ำ เพื่อเป็นการพ้นจากวัฏจักรการเวียนว่ายตายเกิด ให้อยู่กระแสนิพพาน ข้าพเจ้าได้คิดไตร่ตรองในขันธ์ห้าของตัวเองและผู้อื่น ทั้งร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ข้าพเจ้าเชื่อศรัทธาเคารพในพระรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ ฝึกจิตมุ่งพระนิพพานเป็นที่สุด ข้าพเจ้ารักษาศีลและกรรมบถสิบ รักษาศีลเท่ากับชีวิต พยายามไม่ให้เสื่อม ไม่ให้ชำรุ เพื่อเป็นรากฐานแห่งพระนิพพาน ชีวิตประจำวันทางธรรมะ ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ประจำวันทั่วไปและภาวนาคาถาเงินล้าน ภาวนาคาถามหาจักรพรรดิ ถวายน้ำพระ ทำบุญ ทำทาน ทางออนไลน์ อาราธนาจับภาพพระ ขอกำลังจิตตั้งมั่นในการจับภาพพระ ขอขมาพระรัตนตรัย ลาพุทธภูมิ ถวายบุญ ขอพระเมตตา ขอพระบารมี จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ โดยมีพระพุทธสิกขีองค์ปฐมเป็นประธาน พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ขีณาสพชั้นพระนิพพานทุกพระองค์ อันมีหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปานเป็นที่สุด ข้าพเจ้าขอพระเมตตา ฝากบุญฝากกุศลของข้าพเจ้า พร้อมกับแสงทิพย์ แสงธรรม แสงฉับพลันรังสีรัศมีหกประการ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อแผ่และอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวร สรรพสิ่ง สรรพวิญญาณในพันธนาการของข้าพเจ้า และเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแดนโลกธาตุ ทั้งผู้ที่ไม่ได้เอ่ยนาม จงได้รับผลบุญ จากนั้นข้าพเจ้าอิทังบุญญพลัง อุทิศบุญกรวดน้ำ ให้เจ้ากรรมนายเวร วงศาคณาญาติ ในที่สุดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้าได้รับประกาศจากองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ได้เป็นพระโสดาบัน พระอริยบุคคล ข้าพเจ้าน้อมกราบนมัสการบูชา พระคุณองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปานเป็นที่สุดในชีวิตชาตินี้ กราบขอบพระคุณท่านดอกเตอร์โรจน์ ท่านแอดมิน คุณครูผู้ฝึก คุณครูพี่เลี้ยง คุณครูผู้กำกับ พระอริยบุคคล พระอริยสงฆ์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ข้าพเจ้าจะฝึก เป็นพระอริยนิพพานชาตินี้ต่อไป ข้าพเจ้าเคารพ ศรัทธา ช่วยเหลือ อุปถัมภ์ ตอบแทน สืบทอด พระพุทธศาสนาให้ยาวนาน ตามรอยหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ตราบเข้าสู่พระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานสุขยิ่งสิ่งใด อนุโมทนาบุญ สาธุ สาธุ สาธุ